สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง ครูใหม่อย่างโหด จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ โอ้โห โรงเรียนนี่ก็ใหญ่จริงๆเลย สวัสดีค่ะผอ.อ๋อ สวัสดีครับ ครูคนใหม่ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ โรงเรียนใหญ่ขนาดนี้ เราต้องเดินไปกี่ห้องเนี่ย แล้วให้เรามาสอนม.1 ด้วยม.1 นี่ได้ข่าวว่าโรงเรียนนี้ม.1 ซนซะด้วย เดี๋ยวเราจะมาสอนกัน นักเรียนครูคนใหม่มาแล้วนะ เดี๋ยวครูนะ ครูขอไปสอนห้องอื่นก่อนนะ เพราะว่าครูคนใหม่มาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ครูเขาแนะนำตัว เดี๋ยวครูจะไปแล้ว อ่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีครับค่ะคุณครู ครูชื่อครูป๊อแปะนะจ๊ะ เฮ้ยชื่อแปลกมากเลยครับครูชื่อครูป๊อแปะ มันใช่เรื่องน่าขำไหมคะ อ่ะ ทุกคนคะ ครูชื่อป๊อแปะนะคะ ถึงจะชื่อแปลกแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ครูนะคะ ย้ายมาสอนวิชาคณิตนะคะ เพราะว่าครูคนเก่านะคะ ได้ลาออกไปแล้วนะคะ ทุกคนน่าจะทราบนะคะ ทราบค่ะ และครูนะคะ เรียนถึงไหนกันแล้วคะ ครูคะทำไมแว่นตาครูเป็นอย่างนั้นล่ะคะ อย่าเพิ่งมาสนใจค่ะ มันใช่หน้าเรื่องสนใจไหมคะ ควรจะสนใจการเรียนมากกว่าไหม กว่าที่จะมาสนใจอะไรเครื่องแต่งกายของครูเนี่ยเครื่องแต่งกายของครูนะคะ ก็ถูกระเบียบนะคะ ไม่ได้ผิดระเบียบของกฎโรงเรียนนะคะ อ่ะ นักเรียนทุกคนคะครูคะทำไมเสียงครูแปลกๆนะคะท่าน โอ้ยครูบอกว่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งไม่ได้ใจ เอ้ยไม่ได้เข้าใจหรือไง จริงอย่างที่เด็กคนนั้นบอกค่ะ อย่าเพิ่งมาสนใจค่ะ นักเรียนคะ เอาสมุดขึ้นมาค่ะ เฮ้ยฉันลืมเอามาทำไงดี ใครบอกว่าลืมเอามาคะ หนูค่ะ นี่เกือบทั้งห้องเลยเหรอ <laughs> ใช่ค่ะ นี่ม.1/1นะเนี่ย ถ้าไปสอนห้องอื่นนะ คงจะดีกว่านี้ แล้ววิชาคณิตอะห้องเนี้ย ฉันก็ต้องเป็นครูประจำชั้นด้วยล่ะสิ โอ้ย นั้นใครที่ลืมออกมาหน้าชั้นเรียนค่ะ ฮะ ทำไมต้องออกด้วยอะคะ ครูบอกให้ออกมาค่ะ ออกไปเถอะ อ่ะ นักเรียนคะ ออกมากันหมดแล้วนะคะ ส่วนบางคนนะคะ ครูบอกว่าบางคนทำงานไปแล้ว งั้นคนที่เหลือที่ไม่ได้เก็บเอาไปทำการบ้าน ไม่ได้อยากทำเพิ่มและลืมเอามานะคะ จะต้องโดนตีค่ะ หนึ่งทีใช่ไหมคะครู ใช่ค่ะหนึ่งทีค่ะ โอ้ยก็ยังดีกว่าหลายที แต่ว่าครูไม่เชื่อว่า จะแบบว่าจะ ลืมเอามากันเกือบทั้งห้องขนาดนี้นะคะ ฉะนั้นครูต้องใช้ไม้แต่ครูหาไม้ก่อนนะ นี่ค่ะ โห ไม้ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะครู คนแรกค่ะ อ้าย อ้อย โอ้โห ทำไมครูตีเจ็บขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย เราจะไม่ให้ครูตีเจ็บได้ยังไงล่ะคะ นักเรียนคนต่อไปค่ะ ไหนบอกว่าสองที เอ้ยหนึ่งทีไม่ใช่เหรอคะ เอา ก็อันนี้เอาไว้จำด้วยไงคะ เผื่อแบบว่าจะเอานำไปใช้ในชีวิตประจำวัน นี่ไงไอ้ ไอ้ นี่ อ่ะ พอแล้วค่ะ ครูตีแค่นี้นะคะทุกคน ไปนั่งได้ค่ะ โอ้โห ตูดลายหมดแล้ว ไปนั่งที่ค่ะ โอ้โห ทำไมครูตีโหดขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย และถ้าครูไม่ตีแบบนี้ นักเรียนนะคะ จะเอาไปยังไงคะ จะจำได้ยังไงคะ โห ตีแค่นี้ ตีแค่แบบว่าแตะๆหนูก็จำได้แล้วค่ะ ไม่ต้องตีแรงขนาดนี้หรอก ครูไม่เชื่อหรอกค่ะ ได้ข่าวมาว่าโรงเรียนเนี้ยห้อง1/1เนี่ยดื้อดื้อ วันนี้นะคะ ครูก็จะมาดัดนิสัยพวกเธอค่ะ เห็นบอกว่าเวลาครูไม่อยู่นะคะ เสียงดงเสียงดังกันลั่นห้อง ไม่เสียงดังหรอกค่ะ ครูไปฟังข่าวจากที่ไหนมา ฟังจากที่นี่แหละค่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะเริ่มสอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ ยังเรียนกันไม่เสร็จ ยังจดกันไม่ทัน นั้นครูจะไม่ลบค่ะ เดี๋ยวครูจะ สอนวิชาคณิต นักเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนกันนะ ในระหว่างเรียน ก็ ดีเหมือนกันนะเนี่ย ครูโหดๆ โอ้ก็เธอไม่โดนตีนี่ เอา อะไรเนี่ย โอ้โห ตีเจ็บหมดเลย ว้าย กลับบ้านไป ฉันอาบน้ำคงจะแสบแน่ๆแหละ ยังเจ็บเลย เฮ้ย ทำยังไงดี คุยอะไรกันคะข้างหลังเดี๋ยวครูจะหันไปนะคะเอาไม่ต้องหันค่ะครูเดี๋ยวหนูรักษาห้องให้ค่ะเพราะว่าหนูเป็นหัวหน้าห้อง อ่ะดีดีดี ตอนพักเที่ยง อ่ะโอเคค่ะนักเรียนวิชาสุดท้ายพอดีเลยไปกินข้าวกันได้ค่ะ ขอบคุณครับค่ะคุณครู โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย สงสัยต้องไปทำงานแล้วแหละเป็นไงบ้างครับครูป๊อปเอ้ย ชื่ออะไรครับป๊อปแป๊ะค่ะ ครูป๊อปแป๊ะเป็นไงบ้างครับห้อง1/1โอ้โห ดื้อมากเลยค่ะ <laughs> ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันล่ะครับ โอ้ยจะ ย้ายห้องก็ไม่ได้แล้วเลือกผิดจริงๆอ่ะใช่ครูพลอยไหมคะอ๋อ ใช่ค่ะ ไม่ทราบว่าครูป๊อปแป๊ะเป็นไงกันเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ย้ายมาโรงเรียนนี้อ๋อ ดีค่ะแต่ว่านักเรียนห้อง1/1ดื้อไปนิดนึง อ๋อห้องนั้นนะคะป่วนที่สุดในสายชั้นนี้แล้วล่ะค่ะ เฮ้ยใช่ โห ฉันว่านะครูอ่ะดุเกินละเดี๋ยวฉันไปกินข้าวก่อนนะทุกคน โอ้ยจะดุไปถึงไหนเนี่ย โอ้ประตูก็เปิดไม่ค่อยออกซะด้วย โอ้ย กินน้ำปลอบใจดีกว่า เอาน้ำนี้แหละน้ำอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้ยเหนื่อยก็เหนื่อยยืดเส้นยืดสายซะหน่อย น้ำอะไรเนี่ยอ๋อนมฮอกไกโด นั่งดีกว่า นั่งพักใช่ไหม ลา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  ว่าแต่ฉันหิวน้ำค่ะแล้วฉันก็ลืมพกน้ำมาด้วยไม่ทราบว่าน้ำนะคะอยู่ตรงไหนแล้วคะ อ๋ออยู่ข้างๆห้องม.1เลยค่ะ1ทับอะไรเหรอคะ1/1นี่แหละค่ะ อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ เดี๋ยวข้าวนี้ก็ต้องไปสอนอีกเพราะว่า ครูต้นไม่มา ก็ต้องไปสอนเอง อ้าวเน่นักเรียนม.1/1นี่นา โอ๊ยตายแล้วคุณครู สวัสดีตอน จะมาตอนอะไรเนี่ย คือเพื่อนเพื่อนในห้องเขานินทาครูนะคะ ทุกคนเลยเหรอ ไม่ใช่ค่ะ แค่เคนคนเดียวค่ะ เขานินทาว่าอะไรจ๊ะ นินทาว่า ครูอะค่ะ เข้ามาใหม่ก็โหดละ ครูโหดตรงไหนเนี่ย อย่างนี้ต้องไปจัดการใช่ละ ไหนคนไหนชื่อเคนคะ คนนี้ครับ เธอทำไมเธอถึงมาบอกว่าครูโหดคะ ก็ครูเพิ่งเข้ามาใหม่ ไม่ถึง1 วันเลยอะครับ ครูก็โหดมากเลย อ่ะนักเรียนคะ ใครคิดว่าครูโหดบ้างคะ เงียบค่ะ ไม่มีไงคะ มีแต่เธอนั่นแหละที่ว่าครูโหด โอ้ยไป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 โอ้อะไรเนี่ย ไปนั่งที่ละ ใครเนี่ยมาบอกว่าฉันโหด ฉันอะใจดีจะได้ ใช่ไหมทุกคน อ่ะทุกคนคะ ทุกคนคิดว่าครูคนนี้นะคะ โหดหรือเปล่านะคะ ถ้าโหดนะคะ กด 1 ถ้าไม่โหดนะคะ กด 2 แล้วทุกคนเคยเจอครูแบบนี้กันหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Shanamonroll ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ต่อไปอยากให้เราทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาได้เลย